สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องย่อเรื่อง Queen's Prince นะครับโกงกระหน่ำเจ๊จัดให้ นี่คือหน้าตานางเอกในเรื่องนะครับนางเอกเป็นอดีตนักกีฬา เดินเร็วโอลิมปิกเกม เธอมีสามีที่เป็น พนักงานตรวจบัญชีนะครับ แต่เธอตกงานเธอไม่ได้ทำงาน อันนี้ก็เป็นเพื่อนของนางเอก เพื่อนของนางเอกเป็นยูทูบเบอร์ที่ รีวิวขายของผ่านออนไลน์ อันนี้ก็เป็นแม่ของเพื่อนนางเอก กิจกรรมระหว่างเพื่อนนางเอกและนางเอกนั้น นั่นก็คือการสะสมคูปองเอาไปแลกของฟรีในห้างสรรพสินค้า นี่คืองานหลักของนางเอกนะครับ ไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน ทุกครั้งที่มาซื้อของก็จะใช้คูปองฟรีมาแลก คุ้มสุดๆ จน ทางด้านของลูกค้าคนอื่นที่มาต่อแถว ถึงกับ รำคาญเลยทีเดียว นี่ได้แลกคูปองสุดคุ้มนั่นเองนางเอกอยากหารายได้เสริม สามีของเธอก็อยากให้เธอไปทำงาน เป็นหลักเป็นแหล่งสักที ทุกวัน เมื่อเธอมาที่ห้างสรรพสินค้า เธอจะเอาคูปองที่สะสมไว้มาแลก ซื้อของสองคนนี้มีแผนการที่จะรวบรวมคูปองเอาไปทำธุรกิจแลกขาย คุยกัน สองคนนี้นางเอกกับเพื่อนนางเอก ส่วนคนนี้ตัดภาพมาคนนี้คนนี้เป็นผู้ตรวจเช็คในส่วนของคูปองว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ส่วนยายคนนี้เอาคูปองปลอม มาแลกซื้อ แต่ทางด้านของชาย ร่างท้วมคนนี้เขาก็ไม่ให้นางเอกและเพื่อนนางเอกก็ขับรถเดินทางมาเม็กซิโกเป็นโรงงานผลิตคูปองนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาวางแผนที่จะ ทำการเอาคูปองมาขายต่อนั่นเอง มาเจอกับพนักงานที่เขาอยู่ในโรงงานผลิต คูปอง แต่ขับรถตามนึกว่ามีคนสะกดรอยตาม แต่ไม่ใช่ หลังจากนั้นเขาก็มาคุยกัน ตกลงกันเรื่องธุรกิจ ในการที่จะส่งคูปองที่เหลือใช้ส่งกลับไปที่อเมริกา แล้วให้นางเอกเอาไปขายต่อ ก็สองคนนี้ก็มีแผนการที่จะตกลง ผลประโยชน์ต่อกัน ให้เขาเอาคูปองที่เหลือใช้ในการผลิตส่งกลับไปที่ประเทศอเมริกาแล้วสองคนนี้ก็จะเอาไปขายต่อนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเมียของเจ้าคนพนักงานที่ทำโรงงานเขาก็เอาทางด้านคูปองที่เหลือแพ็คใส่กล่องไปขาย ทางด้านของ เพื่อนนางเอกก็ทำการ ขายออนไลน์ ขายคูปองออนไลน์นั่นเอง รายได้ก็เป็นกอบเป็นกำรายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนชายร่างท้วมคนนี้นะครับกำลังวุ่นอยู่กับการตรวจว่าทำไมมีคูปองจำนวนมากในการที่แลกซื้อของฟรีในห้างต่างๆ เพราะว่าชายคนนี้มีหน้าที่ในการตรวจสอบคูปองถูกต้อง ตามบริษัทต่างๆ นั่นเอง มาถึงตอนนี้นางเอกกำลังติดต่อทางด้านของเพื่อนของเพื่อนนางเอกอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะทำการฟอกเงิน คนนี้นั่นเองที่เป็นทางด้านของแฮกเกอร์ที่จะ จัดการในเรื่องของการฟอกเงิน ก็พามาในแหล่งกบดานของทางด้าน ผู้หญิงชุดดำคนนี้ที่เป็นแฮกเกอร์ หลังจากนั้นก็มาพูดคุยวางแผนกันในเรื่องของการที่เอาเงินที่ได้จากการขายคูปองเถื่อน มาฟอกเงินนั่นเอง ว่าการยกย้ายถ่ายเททำอย่างไร ทางด้านของชายร่างท้วมคนนี้ที่เป็นผู้ตรวจการคูปอง ก็มาที่ FBI เพื่อที่จะขอให้แจ้งตรวจสอบ ในเรื่องของคูปองที่โดนโกงไป แต่ FBI ก็ ไม่อยากจะรับงานนี้ว่า ไอคนนี้มาทำบ้าอะไรที่นี่ใครให้เข้ามานะครับมันเป็นเรื่อง ขี้ปติ๋วเล็กน้อยทำไมต้องมาถึง FBI อะไรประมาณนั้น หลังจากนั้นนางเอกก็รายได้อู้ฟู่นะครับซื้อรถใหม่เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ขายคูปองเถื่อนรายได้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นนางเอกและเพื่อนนางเอกก็วางแผนที่จะทำการฟอกเงิน โดยนางเอกก็แต่งตัวดีเพื่อไปถอนเงินที่อยู่ในธนาคารที่โอนมาผ่านออนไลน์ของเธอนั่นเอง เพื่อที่จะเอาเงินมาฟอก นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวละครนี่คือผู้ตรวจการไปรษณีย์นะครับที่จะทำงานร่วมกับชายร่างท้วมคนนี้ที่เป็นพนักงานตรวจคูปอง เพื่อที่จะสืบว่าใครเอาคูปองเถื่อนไปขายทั่วประเทศกันแน่ ตัดมาที่นางเอกตอนนี้มีตังค์เยอะแล้ว ซึ่งนางเอกก่อนหน้านี้คือมีลูกยากกับสามีของเขา เขาก็เลยมาซื้ออสุจินะครับที่จะเอามาทำกิฟต์นั่นเองนะครับราคา 300,000 เหรียญนะครับ350,000 เหรียญหาอสุจิที่ดีที่สุด IQ ที่ดีที่สุดนะครับมาครับแต่ไม่ใช่อสุจิของสามีนะ หลังจากนั้นผู้ตรวจการไปรษณีย์ก็มาทำการติดตามนะครับ เพื่อที่จะตามสืบนะครับว่า เป็นใครกันแน่ที่เอาคูปองเถื่อนไปขายนั่นเองนะครับ ก็มาในแหล่งกระจายสินค้าหรือว่าทางในส่วนของไปรษณีย์นะครับ ทั้งสองคนนี้ ทั้งคนที่เป็นคนตรวจตั๋วปลอมของบริษัทนะครับ แล้วก็ทางด้านของ ผู้ตรวจการไปรษณีย์นะครับ ก็มาสืบสวนนะครับสืบสวนเพื่อหา คนที่เป็นต้นเหตุนั่นเองนะครับ ผมมาสอบสวนทั้งพนักงานที่ใช้คูปองทั้งพนักงานที่รับคูปองมาชำระเงินนั่นเองสองคนนี้ก็หลังจากที่ขายคูปองได้อย่างมหาศาลนะครับ ก็เอาเงินไปฟอกนั่นเองครับซื้อทั้งซื้อรถสปอร์ตซื้อเครื่องบินครับแล้วซื้ออาวุธด้วย ซื้อปืนซื้ออาวุธด้วยนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็จะเอาอาวุธไปขายเป็นเงินแปลงมาเป็นเงินอีกทีหนึ่งสองคนนี้ก็เอาเงินมาฟอกด้วยการที่เอาอาวุธไปขายนั่นเองครับซื้ออาวุธมาเสร็จ แล้วก็จะเอาอาวุธไปขายต่อนั่นเองนะครับผมทั้งผู้ตรวจการไปรษณีย์และก็คนที่ตรวจคูปองเถื่อน บริษัท คูปองเถื่อนตัวแทนนะครับ ก็มาติดตามนะครับนางเอกแล้วก็เพื่อนเพื่อนนางเอกนั่นเอง ตัดฉากมาที่ทั้งสองนางเอกและเพื่อนนางเอกก็ทำการเจรจาที่จะขายอาวุธนะครับในราคาถูกนั่นเองนะครับ เพื่อจะเอาเงินมาโยกย้ายถ่ายเท ทั้งสองคนนี้ก็มาเฝ้าติดตามทางด้านนางเอกนะครับ ตอนนี้รู้แหล่งแล้วว่านางเอกอยู่แถวนี้นะครับผมแล้วก็รอดูว่าทางด้านของนางเอกและเพื่อนนางเอกจะเข้ามาเมื่อไหร่ เช้าวันต่อมานะครับ ก็ทางด้านเห็นทางด้านเพื่อนนางเอกนะครับได้ขับรถออกไปนะครับ ทั้งสองคนก็ติดทั้งผู้ตรวจการแล้วก็ผู้ตรวจ คูปองเถื่อนก็ ติดตามนะครับขับรถออกไปแล้วนะครับ ระหว่างที่กำลังติดตามนางเอกนะครับ แล้วก็เพื่อนนางเอกนะครับ ก็ คนตรวจตั๋วร่างท้วมก็ปวดขี้นะครับปวดขี้นะครับผมก็ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเลยทีเดียว ก็ทางด้านผู้ตรวจการผู้ตรวจตั๋วผู้ตรวจไปรษณีย์นะครับ ก็บอกให้ลงไปขี้ข้างนอกนั่นเองนะครับ ก็ตดใส่ในรถนั่นเอง ตอนนี้ทางด้านครับผู้ตรวจการไปรษณีย์นะครับ ก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เอาภาพสเก็ตเอาภาพถ่ายนะครับของ ทางด้านของนางเอกและเพื่อนนางเอกนะครับ มาให้ทางด้านคนที่เป็นแคชเชียร์ในการรับตั๋วนะครับ ก็ชี้ตัวนะครับ ก็รู้จักนะครับ เห็นคนนี้นะครับ เห็นคนนี้เลยทีเดียว จากนั้นเอง ผู้ตรวจการไปรษณีย์นะครับ ผมก็บุกมาในบ้านของทางด้านนางเอกนะครับ แล้วก็ทำการจับกุมนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่ flashback นะครับจาก ฉากเริ่มต้นนะครับมาถึงฉาก peak นั่นเองครับที่ทางด้านนางเอกโดนจับ หลังจากที่นางเอกและเพื่อนนางเอกโดนจับกุมก็ถูกขึ้นศาลตัดสินนั่นเองนะครับผมเมื่อศาลพิจารณาแล้วก็ให้คำพิพากษานะครับ ทางด้านของนางเอกนะครับก็ติดคุก 11 เดือนนะครับแล้วก็ทางด้านของ เพื่อนนางเอกนะครับผมก็ติดคุกประมาณ 3 เดือนมั้งนั่นเองนะครับผมก็ติดคุกไม่เยอะนะครับผมเหตุผลที่ว่าทำไมถึงติดคุกไม่นาน เพราะว่าทางด้านบริษัทแบรนด์ใหญ่ๆนะครับที่เป็นผู้ผลิตคูปองออกมาเป็นโปรโมชั่นนะครับไม่อยากจะให้เรื่องแดงนะครับไม่อยากให้แบรนด์มีความเสียหายนั่นเองนะครับในเรื่องของการที่ ทำตั๋วทำคูปองรั่วไหลนะครับแล้วก็ทำให้มีคนเอาไปใช้เยอะทำให้อาจจะเสียแบรนด์ได้เขาก็เลยไม่มีใครมาร้องฟ้องทุกข์ร้องทุกข์นั่นเองนะครับก็ทำให้นางเอกแล้วก็ เพื่อนนางเอกรอดตัวไปครับติด คุกไม่กี่เดือนเองนั่นเองนะครับ flashback กลับมานะครับทางด้านของนางเอกนะครับก็ติดคุกแล้วก็ท้องด้วยนั่นเองเพราะว่าทำกิ๊บไปนะครับผมแล้วก็ท้องด้วยนั่นเองครับซึ่งในฉากนี้ก็ เป็นทางด้านนางเอกก็ใกล้ที่จะ ครบกำหนดแล้วนะครับที่จะออกจากคุกนั่นเองนะครับเพราะว่าติดคุกแค่ 11 เดือนนั่นเองส่วนทางด้านเพื่อนนางเอกนะครับที่ออกจากคุกมาก่อนแล้วนะครับเงินที่ฟอกไว้ก็เอาไปทำการทำธุรกิจต่อยอดต่อนั่นเองครับเพื่อนนางเอกก็มาทำธุรกิจต่อยอดต่อโดยที่เอาธุรกิจเอาเงินที่ฟอกมาได้นะครับมาต่อยอดธุรกิจที่ประเทศมอนเตเนโกรซึ่งประเทศมอนเตเนโกรไม่มีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั่นเองนะครับหนังก็ตัดฉากจบนะครับนางเอกก็วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายพร้อมมีรอยยิ้มนะเพราะว่าจะได้ออกจากคุกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปสมทบกับเพื่อนนางเอกที่จะทำธุรกิจต่อยอดจากที่เธอไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็มีเงินอู้ฟู่จากการที่ขายคูปองเถื่อนนะครับแล้วเอาเงินไปฟอก